อ๋อแล้วก็มีทางใครอะพี่พรมีเจ๊ชื่นคุณวันโอ้โทษ ผมไม่ได้เอ่ยนามก็ขออภัยนะครับคุณดาร์ตเนี่ยคุณนะมีร้านกาแฟหลานเอกมีน้องเต่งนี่มีสุขฟาร์ม ก็ อันนี้บรรยายตามนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเราน่าจะครบนะผมว่าถ้าขาดตัวบกพร่องก็นะที่มากับพี่เม็กอันนี้ก็เจอกันตั้งแต่กลางวันแล้วไป เอ็ม โอ ยู นะครับหามาช่วยด้วยผมว่าค่อนข้างไม่อยากจัดแบบบุฟเฟ่โรงแรมเนาะแต่อยากเป็นซุ้มเป็น อันนี้ก็เป็นพันธมิตรที่มาร่วมกิจกรรมกันอันนี้ขออนุญาตเนาะเพราะว่า ร้านหนึ่งผมว่าระยองก็ ค่อนข้างโตขึ้นเรื่อยๆแต่ในอนาคตถ้าฐานกว้าง
โอ้โห เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ <laughs> ขออนุญาตนะคะ โอ้โห น่ารักมาก ขณะนี้นะคะก็เป็น มอบของที่ระลึกนะคะจากสมาคมโรงแรมจังหวัดระยองค่ะโดยคุณพิสมัยสุวรรณฤกษ์นะคะนายกสมาคมที่ปรึกษาให้กับหน่วยงานท่องเที่ยวหลายๆสมาคมนะคะ